แม้กระทั่งผมนั่งในห้องคุณยังจ้องผมเลยคุณติดอะไรผมหรือเปล่ารู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะไม่มีโอเค
ไม่รู้จักกันมาก่อนไหม
โอเคครับ คนนี้บอกไม่มีอะไรพี่จะแตะโอเคครับ
รู้จักกันมาก่อนไหมรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่มีอะไรตัวนี้ไม่มีอะไร
ผมเดินเข้าห้องน้ำขนาดผมเดินหันหลังคุณยังมองผมเลยผมเดินมาคุณยังมองเลย มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
ผมเนี่ยมาทำหน้า
นับว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตเด็ดช็อตเดือดเมื่อวานนี้บนสน.ทองหล่อนะครับผู้ชมครับบุคคลในคลิปคือทนายตุ๋ยหรือว่าพี่ตุ๋ยเป็นทนายความของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับปรากฏว่าคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าพ่อแม่แล้วก็ตัวของน้องไนซ์ครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยเดินทางไปรับทราบข้อหาแล้วไปตามหมายเรียกของสน.ทองหล่อในคดีที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทปรากฏว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเป็นเรื่องใหญ่เป็นข่าวใหญ่ไปเลยนะเพราะตำรวจเนี่ยดูแลแบบโอ้โหดีมากและก็มีดราม่าเกิดขึ้นว่าใช้2มาตรฐานหรือเปล่าในการบังคับใช้กฎหมายพิมพ์ลายนิ้วมือประชาชนทั่วไปพิมพ์ห้องนี้ปรากฏว่าครอบครัวเชื่อมจิต VIP นะครับต้องไปพิมพ์อีกห้องนึงไปพิมพ์ชั้น2คือกลัวอะไรก็ไม่รู้นะครับจนกระทั่งนะครับบางช่วงบางตอนทนายตุ๋ยทนายของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยปะทะคารมกับสาวกเชื่อมจิต มันมองแรงนะคุกคามด้วยสายตาปรากฏว่าทนายพี่หนุ่มกรรชัยทนายตุ๋ยเนี่ยฟาดกลับแบบจังๆครับ
ไม่เข้าใจเนี่ยถามเขาดูว่าเขามองอะไรผมคุณต้องถามเขา
ผมมองทุกคนเลยครับ
มองทุกคนเลยแต่ผมมองทีไรคุณก็จ้องผมทุกทีไง แม้กระทั่งผมนั่งในห้องคุณยังจ้องผมเลยคุณติดอะไรผมหรือเปล่ารู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะไม่มีโอเค
ไม่รู้จักกันมาก่อนไหม
โอเคครับ คนนี้บอกไม่มีอะไรพี่จะแตะโอเคครับ
รู้จักกันมาก่อนไหมรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่มีอะไรตัวนี้ไม่มีอะไร
ผมเดินเข้าห้องน้ำขนาดผมเดินหันหลังคุณยังมองผมเลยผมเดินมาคุณยังมองเลย มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
ผมเนี่ยมาทำหน้าที่คุณรู้ไว้ด้วย แต่คุณจะทำหน้าที่อะไรนั่นเรื่องของคุณไม่เกี่ยว หน้าที่ใครหน้าที่มัน อย่ามาคุกคามด้วยสายตา
ไม่มีอะไรครับไม่ได้เป็นอันนี้เลย
หรือเดี๋ยวผมลงบันทึกประจำวันไว้ดีกว่านะตำรวจต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย จ้องอะไรนักหนาไม่รู้ ผมผู้สาห์หลบสายตาคุณหลายครั้งแล้วนะ
เข้าใจผิดกันนะครับ
ไม่คุณรู้จักผมมาก่อนหรือเปล่าหรือโกรธเคืองอะไรผม ถ้าทีอย่างนี้ไม่พูดทีเมื่อกี้แล้วจ้องเอาจ้องเอา นี่ในสถานีตำรวจนะคุณจะคุกคามผมขนาดนี้เลยเหรอ แหม
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คนนี้คือทนายยังเดือดขนาดนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงลูกความเมื่อวานนี้ตะโกนหาทนายธรรมราชเลยบอกว่าเอ้ยธรรมราชไม่เห็นเก่งเลยโอ้โหเดือดเลยนะครับแต่ปรากฏว่า ความเคลื่อนไหวของครอบครัวน้องไนซ์เนี่ยแล้วก็ตัวของทนายเนี่ยนิ่งมากนะครับตำรวจก็กั้นไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเลยนะครับตอนมาก็แอบมาตอนกลับนี่แทบจะกลับไม่ได้ครับเพราะว่าโดนล้อมทั้งทางเข้าทางออกกองทัพสื่อก็รอทำข่าวอยากจะสัมภาษณ์ครอบครัวของน้องไม่มีใครอยากจะยุ่งกับน้องหรอกครับแต่อยากจะคุยกับพ่อกับแม่น้องปรากฏว่าเสร็จเนี่ยบึ่งรถตู้กลับขึ้นรถตู้หนีขึ้นรถตู้กลับไม่ให้สัมภาษณ์นะครับท่ามกลางเสียงโห่ร้องที่เกิดขึ้น สงสารน้องจริงนะครับสงสารตัวของเด็กนะครับส่วนพ่อกับแม่เนี่ยทำแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆครับใช้ลูกเป็นเครื่องมือเป็นโล่กำบังเกราะกำบังบอกว่ามีพรบคุ้มครองเด็กนะใครถ่ายเนี่ยแจ้งจับให้หมดเลย โอ้โหมันไปกันใหญ่ครับไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ